สวัสดีครับ นี่คือสภาพบ่อประมาณสี่สิบปี สี่สิบกว่าปีครับบ่อตั้งแต่ พ่อมาทำนาแรกๆเลย พ่อจ้างเขาขุด แมคโคร นานมากแล้วครับ นี่น้ำยังเต็มอยู่เลยฝนดีมากยังแฉะๆอยู่เลยเนี่ยน้ำฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อวานนี่เอง บ่อเก่า ป่ารกตรงนี้ป่ารกครับบางวันก็เจอไก่ป่า ตรงนี้เก็บไว้ครับ เดินเลาะชมตอนนี้ยุงเยอะ ต้องใส่เสื้อมิดชิดหน่อย ยุงเยอะมาก ดูเถาวัลย์พันเกี่ยว เดินเดินถ่ายครับกล้องมันสั่นไม่ไม่มีไม้ ไม่มีไม้ถ่าย โอ้โหหักต้นมงต้นไม้หัก มาปีที่แล้วเจอไอ้นี่ไก่ ตรงนี้เจอไก่ป่า เป็นกอ กอไอ้นี่ครับ หน่อไม้ไร่ไม้ไร่ ไม้ไร่ไม้ไร่ จะมีต้นมะขามอยู่ข้างหลังต้นเบลอเลย สองคนโอบสามคนโอบ อันนี้คือ ต้นอะไร อ๋อ ต้นว่าว่าว่าป่าครับว่าว่าใหญ่ ลูกเขาจะหัวแม่มือลูกโตๆเลย ต้นว่า ตรงนี้จะเป็น ไม้แดงธรรมชาติครับไม้แดง เหลือต้นใหญ่ที่ต้นเดียวนอกนั้นเขาโดนโดนขโมยตัดก็มี เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเฝ้าสวน นี่ก็จะเป็นประดู่ ประดู่ป่าอีกต้นที่เหลืออยู่นะครับ นี่มะม่วง ต้นนี้เป็นมะม่วงแก้วโบราณเลย แก้วแท้ๆครับต้องตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนตรงนี้จะมี พ่อทำเถียงนาเนาะเขาเรียกเถียงนาทางอีสาน ตัวนี้จะเป็นต้นกระบกกระบกครับ ต้นกระบอก อยู่ ป่ามันรกครับต้องถือมีดมาด้วยถางป่าไปด้วย หน้าฝนอย่างนี้เนี่ย อ้าวเจอของดี นี่ครับหวายธรรมชาติเลยของป่าแท้ๆหนาม หนามเพียบเลยหวายป่า ต้นหวายป่าหัวกระรอกเต็มเลย นั่นเจออีกตัวละ อยู่บนเถาเถาวัลย์ไม้ กระรอกเยอะครับตรงนี้มันมีสวนยางรอบแล้วก็จะเป็นตรงนี้เหลือที่เป็นป่าอยู่ประมาณสองไร่ เก็บไว้ไว้ให้ลูกหลานดูครับว่าป่าเก่าๆ ต้นไม้เก่าๆยังพอมีให้ดูอยู่ แต่ต้นไม้ที่มาปลูกเสริมก็จะมีพยุง ไม้แดงยางนา อันนี้ต้นนี้โอ้โหโดนเถาวัลย์พัน นะครับโดนเถาวัลย์พัน โดนมันไม้ใหญ่มันนั้นแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็คงโตเขาเอง เถาวัลย์มันเยอะดูดิเถาวัลย์เบลเลอร์เลยทั้งนั้นเลย ดูต้นไม้แดง ต้นไม้สวยๆไม้ไร่ก็ เมื่อก่อนหน่อเยอะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจเขากินไม้ปลูกกัน นี่คือประดู่อีกต้นครับ ประดู่นาหรือประดู่ป่า แสงเริ่มไม่มีแล้วค่ะ เพราะมันป่าจริงๆตรงนี้ป่ารก ข้างหลังก็จะเห็นเลยนะป่ายางเห็นไหมมืด เข้าไปในยุงเพียบ มืดตื้อ เบื้องนี้ประมาณสองสามร้อยไร่ก็จะเป็นสวนยางหมดครับแถบนี้ดูเลย รอบหมด นี่มีนกอ่า นกอะไรไม่รู้ตัวเบลอเลย จำชื่อไม่ได้ไม่รู้จักชื่อด้วย <laughs> ตัวใหญ่มาเอ่อ ซุ่มกินปลา ในบ่อ ยุง ยุงกัดเหงื่อด้วยยุงด้วย ร้อนจัด อีแดดในเมฆมา มืดจ้ะ นี่ก็ประดู่ครับประดู่ที่ปลูกผมมาปลูกเองนี่ดูดูต้นดูตัวผมกับประดู่ ภูมิใจนะครับเราปลูกเอง มีน้องมาตัดหญ้าโดนเครื่องตัดหญ้าตัดไป หลายสิบอยู่ นี่ก็อีกต้นประดู่ แค่ปีกว่าๆครับปีกว่าๆเขาจะโตไปประดู่ อีกหน่อยคงเป็นดง เป็นดงเป็นดง เป็นดงดิบเหมือนแต่ก่อน ที่ตรงนี้ยังไม่มีไม่ไม่ใช่สปกนะครับแต่ยังไม่มีโฉนด เขาเรียกอะไรพทบหรืออะไรนะ เหมือนเขาเรียกที่จับจองเหรอ แต่คนก็อยู่กันอยู่นี่ นานมากแล้ว นี่ครับไม้ไร่ หน่อไร่กอไผ่ไอ้เขาเรียก หน่อไม้ไร่ ที่อนุรักษ์ไว้ เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> ไม่กี่กอ โอเคครับ ร้อนละ สวัสดีครับ